ส่วนช่วงสุดท้ายของงานนะครับใน Virtual สัมมนานะครับ Digital Asset โอกาสและความเสี่ยงครับ ช่วงนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะสร้างความมั่นคง แล้วก็บริหารความเสี่ยงนะครับในการกระโดดเข้ามาในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลได้อย่างไรนะครับ เป็น Special Talk ยุค สามจุดศูนย์ เปิดโอกาสลงทุนบริหารความมั่งคั่งครับ โอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญนะครับ คุณสัญชัยปอปลีครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Cryptomind Advisory จำกัด และที่ปรึกษาสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยนะครับ คุณสัญชัยสวัสดีครับ ครับอย่างที่บอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะสร้างความมั่งคั่งนะครับในการเข้ามาลงทุนในสู่ของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลได้อย่างไรนะครับ ช่วงนี้คุณสัญชัยพร้อมแล้วนะครับ คุณสัญชัยสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับอยากให้คุณสัญชัยช่วยแชร์ trick หน่อยครับว่าเราจะสร้างความมั่งคั่งจาก digital asset หรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลได้อย่างไรครับ
ครับ ก็เดี๋ยววันนี้มีตัว presentation นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับว่าในมุมของ ตั้งแต่เราจะเปลี่ยนจากโลกเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ ไปถึงเว็บ สามจุดศูนย์ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอกาสในโลกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ DeFi GameFi เอ็น เอฟ ที ที่เราได้ยิน buzzword กันมาครับ ว่าโอกาสในการหารายได้ของเรามีอะไรบ้างแล้วกัน ก็ในฐานะที่ Cryptomind เป็น key player ใน industry นะครับเราทำเรื่องของ research ค่อนข้างเยอะ แล้วมี product อีกมากมายนะเดี๋ยวนี้ผมอาจจะขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนแล้วกัน แล้วก็แชร์สไลด์ ให้ทางผู้ชมฟังด้วยครับ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ จากโลกของเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ ถึงเว็บ สามจุดศูนย์ เลยก่อนแล้วกัน คือเราอาจจะได้ยิน buzzword มาเยอะนะครับว่าในโลกเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ มันคืออะไรก็ หลายๆคนก็เคยได้ยินมาอยู่แล้วว่ายุคของอินเทอร์เน็ตเริ่มแรกของอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ถ้านึกง่ายๆก็คืออาจจะให้เพื่อนๆนึกไปถึงยุคของ dial-up อินเทอร์เน็ต ตอนนั้นผมก็อยู่สมัยเด็กๆอยู่นะครับ ตอนนั้นอายุ สิบห้า สิบสาม สิบสี่ เพิ่งเริ่มเล่นอินเทอร์เน็ตใหม่ๆได้อายุ สิบกว่าขวบ ตอนนั้นก่อนจะเข้าอินเทอร์เน็ตเราก็ต้องใช้พวก dial-up เข้าไปจะมีสัญญาณอืดอีดอีดออดเข้าไปเสร็จปุ๊บอินเทอร์เน็ตในยุคนั้นนะครับเป็นเหมือน read only หรือว่าเอาแค่เป็น information มาได้ก็คือว่านึกสภาพผมจะมีร้านอาหารโรงแรมหรือทำธุรกิจอะไรเนี่ยผมก็ได้แค่ เปิดทำเว็บไซต์ของร้านอาหารผมหรือว่าร้านค้าของผมแล้วก็โชว์ว่าสินค้าของผมมีอะไรบ้างไม่มีการพัฒนาเรื่องของ commerce ต่อไปก็คือว่ายังไม่มีการ interact ด้วยกันแล้วกันว่าโอเคสมมติเราอยากจะทำธุรกรรมระหว่างโรงแรมกับผู้ผู้ที่จะมาพักอาศัยเนี่ยยังทำอะไรไม่ได้มีการ ตอนยุคนั้นแค่แค่ส่งอีเมลหากันได้แค่นั้นเอง ซึ่งย้อนกลับ forward มานิดหนึ่งในช่วงปีระหว่างปี สองพันเอ่อ สองพัน ถึง สองพันห้า หรือ สองพันเจ็ด ก็ได้ครับอันนี้ยกเป็นระหว่างปีกว้างๆให้ฟัง เราก็เริ่มเห็นแพลตฟอร์มต่างๆ เข้ามาในอุตสาหกรรมเรื่องของเว็บ สองจุดศูนย์ ที่เราเรียกกันทุกวันนี้ครับ ก็จะมีแพลตฟอร์มอย่าง Facebook ตอนนั้นก็เพิ่งเปิดเกิดนะครับ ก็ตอนนั้น Facebook เกิดมาก็เป็นโซเชียลมีเดียแรกๆ แต่ว่าคนก็ยังไม่ได้เห็นภาพใหญ่ว่าเออ Facebook มันจะมีอุตสาหกรรมอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดใน Facebook มีการสร้าง e-commerce เงินหมุนเวียนอะไรมากมายนะครับในในแพลตฟอร์มของ Facebook อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ ตอนนั้นก็เป็นแค่เป็น Facebook ก็เป็นแค่แพลตฟอร์มที่เรา interact กับเพื่อนเราได้นั่นเอง ก็สมัยนั้นผมใช้ Facebook ใช้ทำอะไรได้บ้างก็ก็คือแค่เอาไว้คุยกับเพื่อนที่อยู่ในมหาลัยของผม ตอนนั้นยังไม่ให้ add เพื่อนข้างนอกด้วยแล้วค่อยๆเขาก็เริ่มกระจายกระจายวงกว้างขึ้นมาครับ อย่างนั้นแล้วก็ช่วงนั้นก็เริ่มมี YouTube เข้ามา เราก็เริ่มดูนู่นดูนี่ออนไลน์ได้ แต่ว่ายังไม่มีเรื่องของ ownership เรายังไม่มีนะครับ ก็คือตอนนั้นแล้วก็กลับไปสู่ว่าโอเคในยุคนี้เราก็เห็นแพลตฟอร์มอีกมากมายว่าจะเป็น Grab Uber Airbnb ทำให้เราสร้างธุรกรรมทำให้คน เข้าหาถึงกันได้แล้วกัน ก็คือสมมติผมอยากจะไปพักที่พักเอ่อ Airbnb ก็ตอบโจทย์ Agoda จองโรงแรมมากมาย ตอบโจทย์ในแง่ที่ว่าเราสามารถหาที่พักในราคาที่ถูกถูกที่สุดได้หรือว่าเอาที่สะดวกสบายของเรานั่นเอง ไม่ต้องไปหาโรงแรมต่างๆ ก็เป็น aggregator ให้เราเข้า interact หลายๆแพลตฟอร์ม ก็แล้วในยุคที่สามก็คือที่เราเข้ามาในยุคเว็บ สามจุดศูนย์ ที่เป็น buzzword แล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นมา โดยตัวเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยครับเพิ่มความเป็นเรียกว่า ownership เข้ามาแล้วกัน ก็คือเราสามารถเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มพวกนี้ได้ด้วย ก็นึกสภาพเรา interact ใน Facebook อยู่มากมายนะครับ ในยุคเว็บ สองจุดศูนย์ แต่ว่าเอ่อ Facebook เองหรือว่า YouTube เองหรือ Google เองก็มี monetization ของ Data เราอยู่เราไม่มีไม่ทราบด้วยนะครับว่าเอ่อ Data ของเรานี่เอาไปใช้ยังไงได้บ้าง มีเคสอะไร case study มากมายออกมาด้วย เอ่อในส่วนในเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยเรามี ownership ของ Data เรามากขึ้น แล้วก็มี ownership มี skin in the game กับแพลตฟอร์มที่เรากำลังใช้อยู่ครับก็หลายๆคนก็เคยอาจจะได้ยินเรื่องของแพลตฟอร์ม Sandbox Axie Infinity Uniswap อันนี้เดี๋ยวผมอาจจะมาเล่าเพิ่มให้ฟังนะอันนี้อาจจะฉายภาพใหญ่ให้ฟังก่อนแล้วกันว่าโลกตอนนี้ครับเราอยู่ในยุคเปลี่ยนถ่ายแล้วกัน จากที่เราจะก้าวไปสู่ยุคเว็บ สองจุดศูนย์ ไปสู่เว็บ สามจุดศูนย์ นั่นเอง ก็คือถ้าเราดูเรื่องของ interaction ยุคเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ก็คือเป็น read only ก็คือว่าอ่านอย่างเดียว interact ในเว็บ สองจุดศูนย์ read write ก็มีการทำธุรกรรมมากขึ้นเว็บ สามจุดศูนย์ คือ read write and own ก็คือเราสามารถ เป็นสิทธิ์มีเจ้ามีสิทธิ์เจ้าของของแพลตฟอร์มนั้นได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยมันก็เป็นเรื่องของการกระจายศูนย์ของอำนาจด้วย แล้วก็หลายๆเศรษฐกิจหลายอย่างก็สามารถสร้างขึ้นมาในยุคยุคยุคเว็บ สามจุดศูนย์ ได้นะไม่ว่าจะเป็น business model อย่าง play to earn listen to earn เอ่อ exercise to earn แล้วก็ study to earn ก็อาจจะมาด้วยในอนาคตนะอันนี้ก็ยังมีอะไรออกมาอีกมากมายนะครับ สร้าง business model ใหม่ๆ ให้ คนปกติเราเราครับแล้วแล้วก็หลายๆคนที่คาดไม่ถึงแล้วกันว่าเออพวกนี้มันจะมาได้จริงหรือเปล่าเหมือนถ้ายุคแรกๆของเอ่อคนที่สร้าง Airbnb ครับก็ยังมีเอ่อโรงแรมตอนนั้นก็ยังมีข้อครหาว่าเออใครจะไปนั่งเช่าเอ่อที่อยู่ที่ไม่ได้เป็นของโรงแรมด้วยแล้วว่าไปอยู่กับคนคนแปลกหน้าแต่สุดท้ายมันก็มีตลาดของมันแล้วก็มี business model ใหม่ๆแล้วก็มีองค์กรใหม่ๆที่เกิดขึ้นมานะครับในในโลกนี้ส่วนถามว่าในตัวขับเคลื่อนจริงๆของตัวเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยครับเราเอ่อหนีไม่พ้นเลยนะต้องพูดถึงเรื่องของพวกเอ่อ infrastructure blockchain infrastructure ต่างๆก็คือเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Ethereum Solana Terra เอ วัค ก็คือที่เป็นตัว infrastructure baseline แล้วกันหรือว่าเป็นฐาน foundation แล้วกันมันก็สามารถทำให้เราเกิดเรื่องอะไรได้บ้างครับก็คือเรื่องของการ anonymous single sign on ก็คือสามารถ connect ตัว wallet เราได้กับแพลตฟอร์มต่างๆในสภาพถ้าดูภาพนี้เว็บ หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือมี username login เว็บ สองจุดศูนย์ จะมีเริ่ม interact ได้ว่าโอเคเรากด sign in ด้วย Google sign in ด้วย Facebook sign in ด้วย Twitter แต่เว็บ สามจุดศูนย์ จะเป็น connect กับ wallet เรานะครับที่สำคัญคือ wallet ตรงนี้ครับเรามีสิทธิ์เป็นเจ้าของมันจริงๆแล้วก็ต้องเก็บให้ดูให้ดีด้วยนะก็คือมี risk มากมายนะการเก็บ wallet ของตัวเองแต่อันนี้อาจจะยังคงยังไม่พูดถึงใน talk นี้แล้วกันส่วนเรื่องของ ownership แล้วก็ tokenization ก็คือว่าสามารถทำให้เราสร้าง business model ใหม่ๆก็ได้นะครับได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการด้านของการระดมทุนหรือว่าสร้างแพลตฟอร์มที่หลายๆคนมีสิทธิ์มีเสียงแล้วก็ self governing system หรือว่าที่เขาเรียกว่า ดาว นั่นเองซึ่งถ้าถามต่อไปว่าเออเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยเออมันมี infrastructure blockchain มากมายแล้วมันมี business model หรือว่าโอกาสอะไรใหม่ๆคือถ้าจากที่เราทำ research กันมาแล้วกันนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ decentralized finance ที่หลายๆคนเคยได้ยินมาแล้ว เอ็น เอฟ ที GameFi Metaverse อันนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญเลยนะครับในในภาพที่เราเห็นนะวันนี้แต่ว่าในอนาคตยังมี potential หลายๆอย่างที่จะเข้ามาในวงการนี้อีกมากมายเหมือนกันซึ่งถ้าถ้าพูดให้ฟังเร็วๆแล้วกันนะครับก็คือเรื่องของ DeFi เนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นมาประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาเองก็คือเป็นอะไรที่เกิดขึ้นมาเร็วมากตลาดก็โตเติบโตเอ่อพันกว่าเท่านะครับในเวลาเอ่อเพียงไม่กี่ปีนั่นเอง เอ็น เอฟ ที ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นมาในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ตอนนั้นก็ยังยังไม่ได้รับความนิยมมากแล้วก็ GameFi หรือว่า Metaverse ที่เป็นกระแสกันอยู่เนี่ยครับก็เพิ่งเกิดขึ้นมาในปีที่แล้วเราจะเห็นได้ว่า business model ใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น play to earn เอ็น เอฟ ที กับเรื่องของ branding หรือว่า DeFi ต่างๆเนี่ยมาตอบโจทย์แล้วมาสร้างอยู่ใน infrastructure blockchain พวกนี้ที่เราพูดถึงกันนะครับก็ถ้าฉายภาพเข้าไปอีกว่าเราจะเปลี่ยนเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเว็บ สามจุดศูนย์ บ้างจะบอกให้เลยครับก็คือหลายๆธุรกิจที่เราคาดไม่ถึงด้วยนะครับอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ hosting ของ web hosting ใน Dropbox อย่างเงี้ยครับในโลกของเว็บ สามจุดศูนย์ ก็มีโปรเจกต์อย่าง Filecoin Arweave Sia เอ่อ Google ถ้าเราเปรียบเทียบในโลกแบบเว็บ สามจุดศูนย์ ก็มีบริษัทอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Domain System ก็มีเหมือนกัน อันนี้อันนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นแล้วกันนะครับ ว่าเราจะค่อยๆพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนถ่ายไปในโลกเว็บ สามจุดศูนย์ ยังไงบ้าง อันนี้ให้ดูตัวอย่าง ส่วนถ้าไปพูดถึงเรื่องของ DeFi แล้วกัน DeFi เนี่ยเป็น buzzword ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาแล้วกัน แต่ว่าถามว่ามูลค่าที่มันเกิดขึ้นจาก DeFi จริงๆเนี่ยอย่าลืมนะครับ DeFi แต่ละ project กับ protocol เนี่ยสร้างอยู่บนพวก blockchain infrastructure ที่ผมได้พูดถึงไปแล้วว่าจะเป็นเรื่องของ Ethereum Terra Binance Smart Chain Avalanche Fantom หรือว่าอื่นๆที่มี งอกขึ้นมาอีกมากมายเหมือนกัน ก็ถ้าดูตัวเลขนะครับก็ DeFi เพิ่มขึ้นมา สิบ เท่าแล้วกันจากต้นปีของ สองพันยี่สิบเอ็ด มูลค่าตลาดหรือว่าเงินหมุนเวียนในระบบ DeFi เนี่ยครับอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า billion ดอลลาร์นะครับนี่มหาศาลมากเลยถ้าผมจำได้เลยนะ วันที่ผมเริ่มใช้งาน DeFi ใหม่ๆเนี่ยมูลค่าเงินหมุนเวียนใน DeFi เนี่ยอยู่แค่ประมาณ หลักร้อยล้านเหรียญเองถึงเราเรามาถึง billion ดอลลาร์นี่เติบโตอย่างมหาศาลมากๆ แล้วก็ตัวเลขพวกนี้ครับมันก็จะมีการเติบโตอีกมากมายนะครับ เพราะว่าสถาบันนักลงทุนใหญ่ๆก็กำลังเล็งเห็นถึงเรื่องของ DeFi ผลตอบแทนที่เราหาได้จาก DeFi ถ้าเราเปรียบง่ายๆเนี่ยให้ดูให้ทุกคนดูแล้วกันครับว่า ผลตอบแทนที่เราเอาไปฝากใน traditional finance แล้วกันเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นี่คือหรูมากนะครับ แต่ถ้าในโลก DeFi เนี่ยเราต้องยอมรับก่อนว่ามันมีความเสี่ยง อีกมากมายนะครับ ก็คือเรื่องของ smart contract เรื่องของการเก็บจัดเก็บสินทรัพย์ของเรา แต่ว่าผลตอบแทนในโลกนี้มันค่อนข้างต่างกันมาก นึกสภาพก็เป็นเหมือนยุคแรกๆในที่สตาร์ทอัพที่เกิดขึ้นมาแล้วก็มีต้องมีการ attract user เข้ามาทีวีเอ่อพวกเอ่อผลตอบแทนมันก็เลยสูงไปด้วยนั่นเอง ก็ถ้ายกตัวอย่าง เอ พี อาร์ ในโลกของ DeFi มีตั้งแต่ประมาณ เอ่อ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ จนถึงประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ตาม ก็ เป็นช่องทางอันหนึ่งแล้วกันครับ ให้คนเราสามารถเอ่อเป็นที่พึ่งได้เป็น personal bank ของตัวเองเอ่อคนก็สามารถทำ port allocation ของตัวเองได้ ไปหา DeFi platform หรือ protocol ต่างๆ ซึ่งการเติบโตของ DeFi เนี่ยถ้าเรามาดูในเจาะลึกเข้าไปอีกนะครับในโลกของเมืองไทยแล้วกัน เราจะเห็นได้ว่า user จากเมืองไทยหรือว่าคนไทยเนี่ยก็เข้าไปใช้ DeFi platform ทั่วโลกกัน แล้วเป็นตัวเลขอย่างหนึ่งที่น่าตกใจคือเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าคนไทยเนี่ยแบบว่ารายงานข้อมูลว่าอยู่ใน top ห้า หรือ top สิบ ของหลาย DeFi platform ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น Mirror Curve อย่างเงี้ยครับเราก็อยู่เบอร์สอง Uniswap เราก็อยู่เบอร์สาม เรื่องของ Warden Swap เราเป็นเบอร์หนึ่ง Pancake นี่เราเป็น top ห้าเหมือนกัน ก็คือเราจะเห็นได้ชัดเจนมาจากข้อมูลนี้แล้วกันนะครับว่า คนไทยเนี่ยเป็นค่อนข้างผมจะเรียกว่าเป็น savvy investor ระดับหนึ่งเลยแล้วกันว่าเรามีความรู้ในการเข้าสู่โลก DeFi ค่อนข้างเยอะ คนมาเล่น DeFi ค่อนข้างเยอะในในเรื่องของการหาผลตอบแทนหรือว่าหาโอกาสในโลกโลกนี้แล้วกัน ซึ่งในอีกมุมหนึ่งก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะว่าจะเป็นเรื่องของการดู smart contract rug pull smart contract compromise flash loan หรืออะไรต่างๆ ก็มีที่เราเห็นกันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่าเชื่อว่าถ้าใครมีความรู้พอแล้วก็แสวงหาโอกาสได้ ก็เป็นการตอบโจทย์ที่ดีนะครับในการ diversify ตัว portfolio ของตัวเองแล้วกัน ซึ่งอันนี้ก็จะลิงก์ไปอีกเรื่องหนึ่งคือว่าอย่าลืมนะครับพวก DeFi platform ก็สร้างอยู่ใน blockchain infrastructure ต่างๆ ส่วนถ้าเป็นเรื่องของ เอ็น เอฟ ที ปุ๊บ ถามว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของ art เกมหรือว่า digital collectible นะครับเราก็จะให้ดูว่า ข้อมูลที่ผมอยากนำเสนอคือเรื่องของ profile picture แล้วกันถ้าเดี๋ยวสมัยนี้เราเห็นเรื่องของคนเปลี่ยนรูปเป็นหน้าตัวลิงเบื่ออันนึงที่ชื่อ Bored Ape Yacht Club บางคนก็เปลี่ยนเป็น ตัวเลขตัวแปลกๆเหมือนกันนะที่เป็นอนิเมะนิดๆก็อยากจะถ้าเราเข้าไปดูเจาะลึกเข้าไปอีกครับก็คือ use case ของ เอ็น เอฟ ที ช่วงนี้หรือว่า profile picture ครับก็คือเป็นการ แสดงสถานะสัดส่วนหนึ่งแสดงความเป็น community เราจะเห็นว่าได้อย่างชัดเจนครับในตัวของ Bored Ape Yacht Club อย่างเงี้ยศิลปินทั่วโลกครับเริ่ม adopt เรื่องพวกนี้กันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตัวของ ดี เจ Khaled Steve Aoki Post Malone Chainsmokers หรือว่านักบอลดังๆ อย่างเนย์มาร์ก็มีการเอารูปเป็นตัวลิงเบื่อครับที่ Bored Ape Yacht Club มาขึ้นในโปรไฟล์เขาถ้านึกนึกสภาพง่ายๆก็คือเป็นเหมือนการ แสดงสิทธิความเป็นเจ้าของและความเป็นตัวตนของเขาแล้วกันว่าเออกำลังก้าวก้าวสู่ในโลกของเอ่อ เอ็น เอฟ ที แล้วก็เป็นเจ้าของของสินทรัพย์พวกนี้ก็ การที่เราโชว์เรื่องของเอ่อ Bored Ape Yacht Club หรือว่าเป็น profile picture ก็ โชว์ถึง social status ของเราด้วยอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นความเป็น community ของเราด้วยว่าโอเคถ้าเราถือไอ้ตัวลิงเบื่อและ Bored Ape Yacht Club ก็เป็นเหมือนว่าเราอยู่ใน exclusive club อันหนึ่งนั่นเอง แบรนด์ใหญ่ๆก็เอามาทำเรื่องของ collaboration กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Adidas collab กับ Bored Ape Yacht Club Nike เองก็ collab กับเอ่ออีกโครงการหนึ่งที่เรียกว่า Clone X ก็จะเป็นเข้าสู่ในโลกของ Digital Collectible นั่นเอง ซึ่งถ้าต่อไปก็คือว่ามีเทรนด์เรื่องของ Metaverse กับ GameFi แล้วบางคนก็พูดถึงเรื่องของเอ่อ Play to Earn ไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อเกมอย่าง Axie Infinity ที่มา disrupt วงการเกมเอ่อ revenue ของตัว Axie Infinity เนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หนึ่งจุดแปด billion ดอลลาร์เอ่อเอ่อเกมอื่นๆสตูดิโอเกมอื่นๆก็มีความสงสัยนะครับ ว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นกับเอ่อเกมสตูดิโอนี้ว่าทำไมหารายได้อย่างมหาศาล เอ่อตัวเอ่อพวกสตูดิโอเกมอื่นๆก็กำลังจะดูว่าเราจะ disrupt เกมตัวเองได้ยังไงบ้าง เขาก็เลยต้องเข้าเข้าก้าวเข้ามาสู่โลกของ เอ็น เอฟ ที ด้วย เรื่องของอย่างตัว Metaverse Platform ไม่ว่าจะเป็น Sandbox Gala Game หรือว่าตัว Decentraland ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งในตัวเลือกพวกนี้เราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า investment ในโลกของ blockchain gaming ก็มีความเติบโตอย่างมหาศาล ถามถามต่อนะครับว่าโอเค Sandbox จะมาเปลี่ยนวงการ Metaverse แบรนด์ใหญ่ๆเข้าไป collab กับ Sandbox แต่ว่าตัวเอ่อ Decentraland เพราะอะไรก็คือตัวแรกอย่างแรกเลยนะครับโอกาสในโลกของที่เราทำ thesis ขึ้นมาแล้วกัน ในการลงทุนของ Sandbox ของเราเอ่อเรามีการลงทุนใน Sandbox เอ่อประมาณปีที่แล้วแล้วกันตอนที่ทีมเราทำ research กัน เอ่อเราก็ได้เข้าเข้าซื้อเหรียญตัว Sandbox แล้วซื้อที่ดินด้วยนะครับ ก็มา explore กันว่าจะเอาไปทำอะไรต่อ ก็การที่เราเข้าสู่ในโลกของ Sandbox แปลว่าอะไรครับ คือเราสามารถมีโอกาสในการลงทุนในแพลตฟอร์มที่ก่อนที่ วี ซี ดังๆมาลงทุนอีกนึกสภาพนี้ในยุคก่อนเว็บ สองจุดศูนย์ นี่เราไม่สามารถทำเรื่องพวกนี้ได้นะเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน แล้วพอเราไปดูเรื่องของ thesis ของเรื่อง Metaverse ก็เทรนด์เรื่องของ Metaverse growth อย่างมหาศาลนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ land owner user ที่เข้ามา join ใน Sandbox ตัว secondary market ที่กำลังเกิดขึ้นมา แล้วก็แบรนด์ต่างๆ ก็กำลังมุ่งสู่เข้ามาในโลกของ Metaverse แล้วเป็น Sandbox ก็เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์ม ที่กำลังเกิดขึ้นมา แล้วก็มีการ adoption partner ค่อนข้างสูง แล้วถ้าผมได้ฟังหลาย ๆ คนพูดนะว่าจะเป็นเรื่องของโอกาสความเสี่ยงในวันนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้อยากจะโชว์ตัวเลขอันหนึ่งให้ดูว่าปีที่แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัวปีของ adoption ของ Layer วันอย่างแท้จริงเหมือนกัน เราจะเห็นได้ว่าหลาย ๆ แพลตฟอร์มที่เป็น Layer วันนะครับถ้าเราดูเป็นตัว Ethereum เป็น baseline ก่อนนะครับก็มีการเติบโตของราคา Ethereum เนี่ยครับประมาณ สี่ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าแพลตฟอร์มอื่นๆที่กำลังเข้ามาสู่ในโลกของเอ่อ Layer หนึ่งว่าจะเป็นแพลตแพลตฟอร์มอย่าง Terra Solana เนี่ยครับมีการเติบโตอย่างมหาศาลก็ถ้าเป็นพูดถึงตัวราคานะครับตัว Terra นี่มีทำผลตอบแทนให้กำไรมหาศาลนะขึ้นไป หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์หรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เท่านั่นเองจากราคาของต้นปีที่แล้วตัว Solana เองก็เข้าขึ้นมาไม่น้อยหน้ากันนะครับแล้วก็พวก return ที่เป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่างผมอยากจะแสดงให้เห็นว่าเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ในโลกนี้แล้วกัน ก็คือมันมี value ที่เกิดขึ้นอยู่ใน protocol level ของมัน คนมาสร้างเรื่องของแพลตฟอร์ม DeFi GameFi เอ็น เอฟ ที เยอะแยะเต็มไปหมด ส่วนถ้าเป็นเรื่องของ adoption rate เนี่ยครับเอ่อ market size ก็กำลัง increase เข้าไปอยู่ มีผลวิจัยต่างๆ ว่าจะ predict เรื่องของราคาของ Ethereum ราคาของ Solana ราคาของ Terra แต่ผมอยากจะให้มองเป็นเรื่องของ fundamental growth มากกว่าว่าตัวอย่าง Terra เอง Solana เอง หรือว่า Fantom Avalanche Ethereum เนี่ยครับมี growth ของมันอยู่ใน fundamental value ของมันอยู่ว่าคนเข้ามาสร้างแอปพลิเคชันเยอะแยะเต็มไปหมด เปิดการเปิดโอกาสให้นักลงทุนอย่างเราเนี่ยครับแสวงหาผลประโยชน์ในโลกนี้ได้แล้วกันก็ derive เป็นเรื่องของ fundamental value ของมันนั่นเอง ส่วนถ้าเป็นเรื่องของ product แล้วกันว่าโอเคเราเข้าใจเรื่องของการลงทุนเนี่ยแหละในโลกของ GameFi Metaverse เอ่อ DeFi เอ่อแต่ว่าเราจะเริ่มยังไงดีครับ คืออันนี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนหลาย ๆ คนถามพวกเราและถามถามกลับมาด้วยว่าเออการที่เขาจะเข้ามาสู่ในโลกของ Digital Asset เขารู้เลยมันมีความเสี่ยงมากมาย เขาจะก้าวเข้ามาสู่ในโลกนี้ได้ไง บางคนไม่มีความรู้เลยศูนย์ บางคนกลัวว่าเหรียญตัวเองจะหาย กลัวว่าไม่รู้ว่าจะ เอ่อลงมาเล่นในตลาดนี้ยังไงครับ เราก็เลยมี solution ของเรื่องของเอ่อ product ของเราไม่ว่าจะเป็นในตัวของ Merkle Capital นั่นเองนะที่ได้รับรับรองจากกลตด้วย ก็คือเป็นผู้จัดการสินทรัพย์ดิจิทัลนั่นเอง ก็มี product อย่างตัว M Blockchain หรือ M Metaverse ที่เกิดขึ้นมาที่เรา offer ให้ลูกค้าของเราก็ให้ดูเหมือนว่าเป็นเหมือน private banking แล้วกันในโลกของตัว คนที่อยากจะเข้ามาสู่สินทรัพย์ดิจิทัลนั่นเองก็เราก็จะมี investment thesis ของเราที่เอาไปลงทุนใน sector ที่เกี่ยวกับ M blockchain infrastructure ที่ผมพูดขึ้นมา มีตัว M Metaverse ที่เราจะไปลงทุนในเหรียญที่เกี่ยวกับเอ่อ Metaverse ต่างๆ แล้วก็ปรับเรื่องของ rebalance ให้ลูกค้าไปในตัวด้วยนั่นเอง ก็ถ้าเป็นเรื่องของ framework ของเรานะครับ ก็เราก็จะมีการ sourcing เหรียญจาก เก้าพัน กว่าเหรียญเนี่ยครับมาทำ research อย่าง in depth แล้วก็เอามาจัดเก็บใน portfolio ของเรานั่นเอง แล้วก็ให้ลูกค้าเราคัดสรรเข้ามา สิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้าเรานั่นเอง ก็อยากจะฝากเรื่องของการลงทุนซะส่วนใหญ่แล้วกันว่าจะเข้ามาสู่ในโลกของดิจิทัลเนี่ยครับต้องมีความรู้ความสามารถ ค่อนข้างอัปเดตตัวเองกับตัวตลาดแล้วกัน แล้วก็ Product ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ในเครือของตัว Cryptomind Group เองเนี่ยครับเราก็ดูแลสินทรัพย์ให้ลูกค้าอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท มีลูกค้าเข้ามาจำนวนมาก สาเหตุที่ลูกค้าเข้ามาหาเราเพราะอะไรครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยเขาไม่มีความรู้ในการต้องติดตามตลอดเวลาเนะ ตลาดนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน ข้อมูลมันเปลี่ยนขึ้นตลอดเวลา เราก็มีเรื่องของอัปเดต report ให้มี อาร์ เอ็ม ดูแลลูกค้ารายใหญ่ของเรา มีอะไรก็ถามเราได้ตลอดนั่นเองก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆคู่คู่คิดในการเข้าสู่ในโลก Digital Asset ลูกค้าเรานั่นเอง แล้วก็อยากจะฝากด้วยนะครับว่าการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงอย่างมากมาย ก็คนที่อยากจะลงทุนก็ต้องศึกษาข้อมูลโอกาสนั้นมีอยู่เสมอนะครับ อันนี้ถ้าส่วนตัวเองผมก็เข้ามาอยู่ในวงการนี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด เอ่อเรียนรู้บางครั้งก็ลบเอ่อลุกลกโคตรโคนเอ่อเจ็บตัวบ้างนะครับ แต่ตอนนี้เราก็มี Product ดีที่เราอยากจะนำเสนอให้ทุกท่านฝากติดตามแล้วกัน แล้วก็ทีม Research ของเราก็ค่อนข้างเอ่อ go in detail แล้วกันว่าเอ่อมี investment thesis อะไรที่อยากจะนำเสนอ แล้วก็ให้คนเข้ามาสู่ในโลกของสินทรัพย์ดิจิทัลได้อย่างง่ายดายมากมากขึ้นแล้วกันครับ
อืมครับครับถือว่าวันนี้ได้เห็นภาพในส่วนของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างครบครบรูปแบบเลยนะ ต้องขอบพระคุณคุณสัญชัยมากๆเลยนะครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ